สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาดู มาดูสถานการณ์ของ SET ในตอนนี้เวลาประมาณเที่ยง ตรงกว่าๆนะครับ เที่ยง สี่ห้า นาทีนะครับ ราคาของ SET กลับมาบวกขึ้นมาได้นะครับ หลังจากเมื่อวานลบไปแรงแรงนะครับ วันนี้บวกขึ้นมา สามจุดเก้าศูนย์ บาทนะครับ ราคามาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ จุดนะครับ ราคายังคงต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ยังคงมีแนวโน้มที่เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ แต่ว่าวันนี้บวกขึ้นมา ตอนนี้ก็บวกขึ้นมา สี่จุดศูนย์ห้า จุดนะครับ สี่จุดหนึ่งเก้า จุด ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ โดยตลาด เอ็ม เอ ไอ นั้นก็บวกอยู่ ศูนย์จุดสามหก จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่จุดหกหนึ่ง จุดนะครับ ราคาก็ไซด์เวย์ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เราจะไปดูนะครับ SET แนวโน้มของ SET นะครับ ยังคงยืนยันว่าแนวโน้มของ SET นั้นมีโอกาสที่จะไปที่ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ จุดอยู่นะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ หลักการของเรานะครับ ราคาของเรานะครับ เรายืนยันจาก หลักการนะครับ คือราคานะครับ เมื่อเทียบกับเวลานะครับ หลักการในการดูของเรานั้นนะครับ จะยึดหลักการจาก ราคา เทียบกับเวลา และทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดสีเขียว และกรอบ linear regression ต่ำสุดสีแดง เมื่อมีราคาเข้ามามันจะพุ่งขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัติ และจะกลับลงมาเป็น ต่ำสุดโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะเป็นจังหวะเช่นนี้นะครับ วนไปเรื่อยๆเป็น infinity นะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ เราจะมาเทียบดูนะครับว่ามันเป็นไปอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ ทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วทำไมมันทำไมมันต้องขึ้นมันต้องลงอย่างนั้น มันเป็นวัฏจักรของมันนะครับ เมื่อสูงสุด มันก็ต้องลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ต้องลงมาต่ำสุด แล้วต้องขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ต้องลงมาต่ำสุด มันอาจจะไม่ใช่รูป curve สวยงาม หรือเป็น wave sine wave อย่างสวยงาม แต่ว่า ราคามันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับ อันนี้เราขออนุญาต ยืนยันในสิ่งที่เรา เห็นมาและเป็นหลักการที่มันเกิดขึ้นนะครับ เอาแล้วทำไมจะไปที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ก็เพราะว่าการต่ำสุดของกรอบ linear regression ชี้บอกว่าประมาณ ที่มันจะลงไปต่ำสุดอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้คือราคามันลงไปที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะครับ เดิมทีนะครับ เมื่อวานนี้เราดูแล้วราคามันอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ แต่ตอนนี้ราคามันลงมาที่นี่แล้วนะครับ แปดร้อยเจ็ดสิบ มันจะมีโอกาสไปอย่างนั้นเลยเหรอ ก็มาดูกัน ตอนนี้ราคากำลังดีกลับขึ้นไป และการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ เราก็ยังยึดหลักตัวนี้เหมือนกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band แล้วราคาเลือกข้างนะครับ ราคาเลือกข้างขาลงนะครับ ราคาจะ sideway down ลงมา อันนี้คือหลักการที่เรา ได้เห็นมานะครับว่าถ้ามันเลือกข้างเอายกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างที่ผ่านๆมาของมันนะครับ โดยมองภาพกลับไปย้อนหลังนี่ ถ้าการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band แล้วราคาเลือกข้างขาลง ราคาจะลงแรง เห็นได้ไหมครับว่ามันย่อลงแรง แล้วมันอยู่ๆมันดีดกลับขึ้นมา ขึ้นไปที่จุดสูงสุด แต่พอมาจุดสูงสุดเสร็จ มันก็บีบตัวเข้ามาหากันอีกของ Bollinger Band ทีนี้มันจะเลือกข้าง แล้ว บอกราคาบ่งบอกว่ามันเป็นขาลง แน่นอนมันย่อมจะลงมาอีกนะครับ นี่คือ ความเชื่อหรือหลักการที่ ที่ผ่านๆมา แล้วหลักการมันชี้บอกว่า อนาคตราคาจะมาที่ เก้าร้อยห้าสิบ หรือ แปดร้อยเจ็ดสิบ แสดงว่า อนาคตอันใกล้นี้ การเตรียมพร้อมการเตรียมตัวของเราคือ จะต้องตอนนี้เราจะต้องเขาเรียก ขายเท่าที่เรามีนะครับ ก่อนที่ราคามันจะร่วงขนาดนั้น ขายก่อนที่มันจะร่วงนะครับในวันนี้นั้นอาจจะเป็นจังหวะบวกก็จริง แต่ว่าถ้าบวกขึ้นไปเราก็ขายถ้าเราได้กำไร แล้วถ้าวันถัดไปมันลบแล้วมันย่อลงมา เราก็โชคดีไปแล้วก็รอไปซื้อในขณะที่มันต่ำเพราะนั้นวันนี้นะครับ วันนี้เป็นจุด ที่มันดีดกลับขึ้นมาให้เราขายได้กำไรเท่าไหร่ก็ขาย และวันถัดไปเราก็ต้องรอให้มันต่ำลงไปกว่านี้นะครับ เราค่อยไปช้อนซื้อตอนที่มันราคาถูกๆนะครับ อันนี้คือกลยุทธ์ การ balance พอร์ตของเราเองนะครับ อย่าอย่า เขาเรียกอะไรนะครับ ตอนนี้มันเป็นจังหวะชี้ลงใช่ไหมครับ ของกรอบ linear regression สีเขียวสีแดงเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นอยู่ในกรอบต่ำสุดสูงสุดอยู่ในนี้นะครับ มันจะวิ่งอยู่ในกรอบเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเมื่อชี้ต่ำมามาต่ำสุดที่ตรงนี้นะครับ กรอบสูงสุดของมันอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก บาทไอ้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก จุด ราคามันจะไม่สูงเกิน หนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก จุดแน่นอน เพราะนั้น เมื่อมันชี้ลงแบบนี้แสดงว่าราคามันต้องลงต่อนะครับ นะครับ ต้องลงต่ออีกยาวเลยนะครับ ต้องลงต่ออีกยื่นยาวเนิ่นนานนะครับ เราย่อมันลงมาดูนะครับ ย่อมาดูไล่ดูนะครับ มันยังคงเป็นจังหวะขาลงนะครับ และถ้าเรานับขาลงด้าน Elliott Wave นะครับ มันก็เป็น Elliott Wave ที่หนึ่งที่สองที่สาม ที่สี่ เกือบลงครั้งที่ห้านะครับ เส้น Elliott Wave เลขครั้งที่ห้านั่นก็หมายความว่าราคาจะลงต่ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้เป็นสี่นะครับ ตัวนี้มาห้า Elliott Wave ขาลง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ลงมาห้า ตอนนี้กำลังเริ่ม Elliott Wave เส้นที่ห้าขาลงนะครับ Elliott Wave เส้นที่ห้าขาลง ชี้ลงนะครับ volume ไม่เข้านะครับ อันนี้คือ SET นะครับ นี่เราต้องยืนยัน SET ให้ท่านเห็นก่อน เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็ต้องทำการ cut loss หรือขายขณะที่มันขึ้นไปตอนนี้ถ้าราคา มันซื้อขึ้นไปไม่ว่าหุ้นอะไรขึ้นไปก็ตาม เราจะต้องขายแม้ว่าเราจะได้กำไรก็ตาม แต่เราขายตอนนี้ดีกว่า เพราะว่าเรารู้ว่าจังหวะของมันจะ down ลงมาต่ำที่สุด เจ็ด เก้าร้อย เก้าร้อยกว่าจุดนะครับ ท่านจะเชื่อหรือเปล่า ก็ อันนี้คือมันเป็น หลักการของเราที่เราดูมา แล้วเรายึดยึดมั่นในหลักการ เพราะฉะนั้นหลักการแบบนี้ท่านเชื่อหรือเปล่าล่ะครับ ท่านจะเชื่อหรือเปล่าล่ะครับ ก็ไว้รอรู้กันต่อไปในอนาคต ตัวนี้มันจะลงมาถ้าดูแนวโน้มตรงนี้นะครับ จะใช้เวลาอีกประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับ ก็คือเดือน กรกฎาคม กรกฎาคมนะครับอ่าแล้วทำไมมันจะต้องลงมาอย่างนั้นน่ะ ก็เพราะอะไรครับ เศรษฐกิจ ตอนนี้การเจรจากับสหรัฐ การต่างๆของการเมืองของบ้านเมืองไทย เป็นยังไงบ้างครับ ยกตัวอย่างการขาย การขาย K-Bank ของกัฟนะครับ ออกไปแล้วถือเป็นระดับที่สี่ปกติ กัฟจะอยู่อันดับที่ สาม แต่ตอนนี้กัฟขาย K-Bank ออก แต่ก็ยังคงเหลือแต่ว่ามันเป็นการลงทุนมันเป็นการขายออกไปเพื่ออะไรครับเพื่อพยุงของตัวเองนะครับ เพราะกราฟราคาก็ย่อลงมาเนื่องจากอะไรครับ อยู่ๆราคาย่อลงมา จาก เหตุผลของอ ที่แค่เหตุผลของแค่ที่วนลุ่มของ เหตุเหตุผลที่ขาย ไฟฟ้าที่เวียดนาม เขากดราคาลงต่ำนะครับ ตอนนี้ราคาของการขายเวียดนามไฟฟ้าที่เวียดนามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกราฟเป็นการกุลเป็น หลายๆตัวนะครับ ราคาตกลงมาแต่ว่ามัน ถ้าพูดถึงกำลังวัตต์แล้ว เมื่อมันมันมันไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อดูจากลักษณะแล้วทำไมกราฟถึง เราต้องพยุงตัวเองก่อน เราก็ดูจากหลักการและเหตุผลเหล่านี้ มันจะเป็นตัวนำ หุ้นอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ หุ้นของกัฟ เป็นตัวนำหุ้นอื่นๆ ซี พี โอ หุ้นอื่นๆต่างๆ ราคา ตกลงมาเยอะแยะนะครับ เมื่อเป็นแนวโน้มเช่นนี้ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะดึง SET ฉุด SET ให้ขึ้นไปที่ หนึ่งพันสองร้อย แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นแบบนี้ สิ่งที่เราคิดก็คือเราก็ต้องทำการ balance พอร์ตของเราให้ดี รักษาพอร์ตของเราให้ดี โดยการถือเงินสดให้ได้มากที่สุด จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อันนี้คือมาวิเคราะห์ภาพใหญ่โดยรวมของ SET ในขณะนี้นะครับ ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ต้องรอพิสูจน์ในหนึ่งเดือนข้างหน้านี้เองนะครับ รอติดตามกันต่อไปนะครับ ทีนี้เราจะกลับไปที่นะครับ Most Active Volume เป็นการเก็งกำไรรายวันนะครับ Most Active Volume เช้านี้นะครับ ห้าตัวแรกนะครับของกราฟนะครับของของตารางนะครับ ของตารางนะครับก็คือ อี เอ นะครับ ตอนนี้ อี เอ ยังคงบวกอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ สามจุดสามศูนย์ บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมานะครับ บวกขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ อี เอ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี อี พี เอส ก็บวกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์สำหรับ อี เอ นะครับ ไปดูจังหวะกราฟของ อี เอ นะครับว่ายังคงเก็งกำไรและราคาพุ่งขึ้นนะครับ ของ อี เอ นะครับ กำลังจะขึ้นไปแตะเส้นสองร้อยวันนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นสองร้อยวันอยู่ที่ราคา สามจุด หกเจ็ด บาทนะครับ อี เอ จะสามารถขึ้นไป ทดสอบได้หรือเปล่า ก็ต้องค่อยๆ sideway up ขึ้นไป เพราะตอนนี้ ราคายืนออกนอกกรอบ linear regression เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคายืนออกนอกกรอบ linear regression จะค่อยๆฉุดดังฉุดรั้น linear regression ให้ชี้ชันขึ้นมาแล้วตัดตรงนี้นะครับ อันนี้เราลากเอาไว้ให้ดูเพื่อดูว่าอนาคต กรอบ linear regression จะชี้ตัดขึ้นไปที่เส้นสองร้อยวันนะครับ เพราะฉะนั้น อี เอ จะค่อยๆทำราคาขึ้นไป อันนี้ตัวนี้ท่านก็รอดูในอีกประมาณสักเดือนสองเดือนเดือนกว่าๆว่าราคามันมันจะเปลี่ยนกรอบ linear regression ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ โดยยืนยันด้วย volume นะครับเข้ามาเล็กน้อยนะครับ volume เป็น volume ขาเข้านะครับแล้วก็มี volume อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้าจุดเก้าเจ็ด million นะครับ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นชน overbought นะครับ ที่ หกสิบแปด ใกล้จะชน overbought นั่นเอง แล้วก็ โอ บี วี ชี้ชันชี้ชัดขึ้นไป รองรับด้วย Parabolic เอส เอ อาร์ นะครับ ราคาอยู่ด้านล่าง ราคาจะค่อยๆ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวัน นี่คือแนวโน้มและหลักการของเรานะครับ แต่ว่าในวันนี้นั้น อี เอ นั้นสวนกระแส SET ขึ้นไป ก็ยังถือว่าเป็นจังหวะที่ยังคง ต้อง ให้เขาทำกำไรต่อไป เก็งกำไรต่อไปนะครับ นี่คือแนวโน้มที่เรา ดูในตอนนี้นะครับ ยังคงทำกำไรได้ต่อไปนะครับ แต่ว่าท่านต้องตั้ง cut loss ไว้ในใจแล้วนะครับ ต้องตั้ง cut loss ไว้ในใจ ว่า ถ้ามันตกลงมาต่ำกว่าที่เท่าไหร่ท่านก็จะต้องขายนะครับ ถัดมาตัวที่ สอง ก็คือ ที ที บี นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสาม บาทนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกติดลบอยู่ ศูนย์จุดห้าสอง สตางค์ไอ้ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ พี อี อยู่ที่ แปดจุดแปดเจ็ด เท่านะครับ มี yield ที่ หกจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์ และเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์นะครับ จังหวะยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นสำหรับ ที ที บี นะครับ เป็นจังหวะขาขึ้น เพราะว่า มี indicator หลายตัวยังคงชี้ชัดว่าราคายังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไป แม้ว่าราคาจะอ่อนลงมา แต่นะครับ ราคายืนอยู่บนแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เรายังคงเก็งกำไรได้ต่อไป ถ้าราคาอยู่บนแนวโน้มขาขึ้น นี่คือ ที ที บี นะครับ โดยมี volume เข้ามา เป็น volume ขายเสียส่วนใหญ่เป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดแปดสาม million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ Sideway ออกด้านข้างอยู่ที่ ห้าสิบห้า แล้วก็ โอ บี วี Sideway up ขึ้นไป เพราะนั้น มีแนวโน้ม Sideway ไปทางด้านข้าง โอกาสที่จะรักษาระดับราคา Sideway ไปทางด้านข้างยังมี เก็งกำไรต่อไปนะครับสำหรับ ที ที บี นะครับ ถัดมาตัวที่สามนั่นคือ NEX นะครับ NEX เช้านี้ลงตามจังหวะของ SET นะครับ SET ติดลบ NEX ก็เลยลบไป ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า สตางค์นะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมา NEX นั้นก็บวกขึ้นไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกได้ต่อ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาบวก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับสำหรับ NEX วันนี้แค่ย่อลงมานะครับตาม SET นะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แล้วก็มี อี พี เอส ติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟนะครับ กราฟของ NEX ก็คือดู sideway ยกตัวเองขึ้นไปสูงเกาะกว่ากรอบ linear regression นะครับ เป็นจังหวะที่ สูงกว่าเดิม แล้วก็ทีนี้จะค่อยๆ มีกรอบ linear regression ชี้ชันขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ราคาเริ่ม sideway ขึ้นมาตรงนี้ จังหวะถัดไปจะสูงและเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แม้ว่าวันนี้มี volume เข้ามาเป็น volume ขายส่วนใหญ่นะครับที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบสามจุดหกแปด million แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นไป แล้วก็แม้ว่า โอ บี วี ยังคงชี้ชัดลงนะครับ ตัวนี้มีสัญญาณของ โอ บี วี ชี้ลง แต่ก็เป็นสัญญาณเพียงชั่วคราว ราคายังคงจะต้อง sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างครับสำหรับตัว NEX นะครับ เรายังคงมองว่าทำกำไรได้ต่อไปนะครับ แต่ว่าควรจะตั้ง cut loss ไว้ที่ใกล้ๆจุดใกล้ๆเลยเส้น linear regression ด้านบนสูงสุดนั่นเอง เพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันการขาดทุนหรือว่าการติดดอยนะครับนักลงทุนต้องตั้ง cut loss เอาไว้ด้วยนะครับ ต้องมีวินัยนะครับ ถัดมาตัวที่ สี่ ก็คือ BYD นะครับ BYD Security ตัวนี้ไม่ใช่ BYD รถยนต์นะครับ เพราะนั้นราคา BYD Security นั้นบวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สตางค์ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาทนะครับสามเดือนที่ผ่านมา BYD ก็ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกมา ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มี U ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี มี อี พี เอส ติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์นะครับ ตัวนี้ก็คือมีชื่อหรือเหมือนเหมือนมีชื่อที่เป็นโหเฮงว่า BYD เพราะนั้นนักนักลงทุนเลยนิยมนะครับ เลยนิยมชื่อแค่นั้นเอง แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นที่เกี่ยวกับการประกันภัยนะครับ อาจจะเห็นว่าราคาพุ่งต่อต่อเติบโตขึ้นมา แล้วก็ย้อนทำกำไรกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบเส้นสองร้อยวันที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง สตางค์นะครับ ราคาตอนนี้ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ วันนี้มี volume เข้ามาเป็นส่วนใหญ่นะครับ volume อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ดแปด นะครับ คาดว่าในวันพรุ่งนี้ราคาจะย่อตัวเป็นแท่งเทียนแดงนะครับ วันนี้เป็นแท่งเทียนเขียวนะครับ เพราะว่าแท่งเทียนเขียวที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบน ในวันถัดไปจะมีแท่งเทียนสีแดงเกิดขึ้นนะครับ ก็รอติดตามดูนะครับ วันนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปชน overbought พอดีนะครับ ไปที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ โอ บี วี ยังคงชี้ขึ้นไป เพราะฉะนั้นราคาสูงสุดเท่าไหร่ในวันนี้ท่านต้องการกำไรที่เท่าไหร่ท่านก็ make แล้วก็ทำการตัด cut loss หรือ cut stop loss ที่ท่านวางแผนเอาไว้นะครับ เพราะในวันถัดไปมันจะย่อตัวลงมาก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นไปต่อ และเป้าสำคัญอยู่ที่เส้นสองร้อยวัน ศูนย์จุดแปดหนึ่ง บาทนั่นเองนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือตัว JAS นะครับ JAS วันนี้ราคาร่วงตาม SET นะครับ ราคาลบไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด สตางค์นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็ติดลบเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาลบไปอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสามแปด เท่า ยิวไม่มี ดี พี เอส ไม่มี มี อี พี เอส ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์นะครับ จังหวะของ ราคาในกราฟราคาก็พยายามที่จะ เปลี่ยนทิศทางเป็นขาขึ้นนะครับโดยนะครับ ราคายืนอยู่เหนือเส้น linear regression ยืนอยู่เหนือเส้น parabolic S A R นะครับจุดไข่ปลาแล้วก็ ราคากำลังพยายามที่จะพุ่งขึ้นไปที่เส้นสองร้อยวันไปทดสอบ แนวต้านเส้นสองร้อยวันที่ สองจุดศูนย์เก้า บาทนะครับ โดยแนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง บาทนั่นเองในวันนี้ volume เป็น volume สีแดงขายเสียส่วนใหญ่นะครับอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดแปดสี่ million นะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี sideway ไปทางด้านข้างยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น zero นะครับมีโอกาส sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ sideway ออกด้านข้างนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปดแปด จุดแปดหก จุดแปดหก จุดนะครับยังคง sideway นะครับไปทางด้านข้าง โอ วี วี sideway down ลงมานะครับชี้ไปทางข้างซึ่ง sideway down นะครับ ก็เป็นจังหวะแนวโน้มว่าราคาคงจะต้อง sideway ออกออกด้านข้างก่อนนะครับ เพื่อดึงกรอบ linear regression ให้ชี้ชันขึ้นไปตัดเส้นสองร้อยวันนั่นเองนะครับนี่คือแนวทางอันใกล้ในอนาคตเข้าใจว่าจะขึ้นไปทดสอบเส้นสองร้อยวันในอีกสองอาทิตย์นะครับสำหรับ JAS นะครับเนื่องจากว่า ตัวนี้นะครับราคา น่าจะเริ่มพุ่งขึ้นมาตั้งแต่ มี เขาเรียกการเปิด การ การให้ ให้บริการเกี่ยวกับ spot ก็คือพรีเมียร์ลีกเริ่มเริ่มทำงานนะครับเมื่อพรีเมียร์ลีกเริ่มทำงานตัว JAS หรือลูกๆของ JAS ไม่ว่าจะเป็นโมโนหรือเป็น เอ เอส อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะทำการถ่ายทอดสดหลังจากที่ได้ประมูล ลิขสิทธิ์มานะครับ ก็รอดูกันต่อไปว่าจะเป็นไปตามที่เราได้เล่าให้ท่านฟังหรือเปล่านะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านก็ควรติดตามรับชมติดตามกันต่อไปนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะชื่นชอบในการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงตัวตรงมานะครับในคลิปนี้ก็หวังว่าท่านจะ รักษาหรือ ทำกระเป๋าของตัวเองนะครับทำการ ละลายพอร์ตของตัวเองให้เป็นจังหวะ ศูนย์แล้วก็ถือเงินสดให้มากที่สุด เพื่อรอราคาที่ต่ำกว่านี้ราคาต่างๆราคาเซ็ตต่างๆก็จะ ย่อลงไปราคาของหุ้นแต่ละตัวก็จะต่ำลงไปเราก็ไปรอช้อนเมื่อ ราคาลงไปต่ำที่สุดก็ฝากท่านไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากฝากกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ ขอบพระคุณที่ท่านกรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ก็จะตอบแทนด้วยคลิปวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับก็ หนึ่งวันหนึ่งวันใดนะครับ ก็เป็น เป็นคลิปในการที่ แนะนำหุ้นนะครับ ในจังหวะถัดไปนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนไว้เพียงเท่านี้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ